สรุปเหรียญเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับ หนึ่ง จีน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ทอง เจ็ดสิบสอง เงิน สามสิบเก้า ทองแดง สองร้อยสี่สิบสอง เหรียญ อันดับ สอง เกาหลีใต้ สามสิบ ทอง สามสิบห้า เงิน หกสิบ ทองแดง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สาม ญี่ปุ่น ยี่สิบเก้า เหรียญทอง สี่สิบเอ็ด เงิน สี่สิบสอง ทองแดง หนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญ อันดับ สี่ อินเดีย สิบสาม ทอง ยี่สิบ เงิน สิบเก้า ทองแดง ห้าสิบสอง เหรียญ อันดับ ห้า อุซเบกิสถาน สิบเอ็ด ทอง สิบสอง เงิน สิบเจ็ด ทองแดง สี่สิบ เหรียญ อันดับ หก ประเทศไทย สิบ เหรียญทอง หก เงิน สิบสี่ ทองแดง สามสิบ เหรียญ เจ็ด ไต้หวัน เก้า เหรียญทอง แปด ฮ่องกง หก เหรียญทอง เก้า เกาหลีเหนือ ห้า เหรียญทอง สิบ อินโดนีเซีย สี่ เหรียญทอง สิบเอ็ด บาห์เรน สี่ เหรียญทอง